กลับเข้ามาครับผมมาเริ่มที่คุณจตุพรเลยเอาละขนาดเสื้อแดงยังอยู่แต่ใจอะไม่เหมือนเดิม พรรคเพื่อไทยก็ไม่น่าจะเหมือนเดิมเมื่อวานนี้มีข่าวว่าไปทาบทามคุณชัชชาติมาเป็นหัวหน้าพรรคเขายังไม่เอาเลยนี่คือนี่คืออะไรสัญญาณ
คือ ผมเนี่ยเคยตะเวนปราศัยกับคุณทักษิณมาเนี่ย ความจริงตั้งแต่พลังธรรมอะ พลังธรรมตอนคุณจำลองทำเนี่ยสี่สิบกว่าเสียงนะ
สองห้าสามแปดอืม
นะครับยกให้คุณทักษิณเนี่ยทำเหลือยี่สิบกว่าเสียง
อืม
เลือกตั้งอีกครั้งคุณทักษิณก็ขยับตัวออกเหลือคุณหญิงสุดารัตน์คนเดียว จนกระทั่งทำไทยรักไทย แต่อย่างที่ผมบอกว่าที่พรรคตระกูลไทยรักไทยพลังประชาชนเพื่อไทยเนี่ย ที่มันแข็งแรงอยู่ได้เพราะตัวคุณทักษิณอยู่ต่างประเทศนะ และเนี่ยนะครับกระแสมันจมหายเมื่อคุณทักษิณกลับมาอย่างประเทศไทย
อืม
และต้องไม่ลืมว่า หลังจากนี้ไม่ได้เรื่องง่ายนะ คำวินิจฉัยของศาลฎีกานั้น จะทำให้คุณทักษิณเนี่ยเจอวิบัติเพิ่มมากกว่าที่คิดมาก นับตั้งแต่นะครับการยื่นถวายฎีกา ในพระบรมราชโองการนั้นที่คุณทักษิณถวายฎีกาไปเนี่ย นะครับระบุชัดเจนว่า ติดคุกมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสอง
อ่าติดมาเก้าวันอืม
สิงหาคม ถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม
สามสิบเอ็ด
นะครับจึงได้พระราชทาน
อภัยลดโทษ
ลดโทษ
อืม
นะครับเหลือหนึ่งปี ทีนี้เนี่ยนะครับ คำวินิจฉัยของศาลเนี่ย ที่สั่งให้คุณทักษิณกลับไปขังหนึ่งปีนั้น แสดงว่าคุณทักษิณ ไม่ได้ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียวนะ
คือยี่สิบสองถึงสามสิบเอ็ดก็ต้องไม่นับใช่ไหมอ่าอ่าอ่า
ไม่นับดิไม่นับเพราะว่าหนึ่งปีเขาก็ต้องนับวันวันเข้าแล้ว
อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
นะครับนับย้อนให้อยู่แล้ว
อ่า
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็เท่ากับคุณทักษิณไม่เคยรับโทษมาเลย
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับ การที่คนที่มีหมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สุด อย่างเนี่ยนะครับการเป็นนักโทษเด็ดขาดนั้นเนี่ยต้องถูกคุมขังจริง
อืม
จึงมีสิทธิ์ยื่นถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษนะครับ ซึ่งมันมีร่องรอยเต็มไปหมด แม้กระทั่งคุณวิษณุไปเบิกความว่าไม่ผ่านตัวเองเนี่ย
อืม
ตอนที่ขบวนการคนเสื้อแดงไปยื่นถวายฎีกาเนี่ยให้กับคุณทักษิณเข้าชื่อร่วมสามล้านกว่าคนเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยรองราชเลขาธิการ สำนักพระราชวังเนี่ยนะครับ ก็มารับท่านอินจันทร์บุราพันธ์ ท่านเขียนไปลายลักษณ์อักษรว่า ตามราชประเพณีปฏิบัติ ต้องส่งเรื่องกลับไปยังรัฐบาลเพื่อถวายความเห็นประกอบพระบรมราชวินิจฉัย นะครับก็คือหมายความว่าต้องให้รัฐบาลถวายความเห็นประกอบพระบรมราชวินิจฉัยด้วยแต่กรณีนี้ไม่มี ทีนี้เนี่ยนะครับเมื่อเนี่ยนะครับขณะที่ยื่นตัวเองไม่มีคุณสมบัติ เห็นไหมเพราะฉะนั้น การยื่นถวายฎีกาดังกล่าวนั้น ผมไม่แน่ใจว่าเนี่ยนะครับว่ากระบวนการที่รับผิดชอบถัดจากนี้เนี่ยคือผมไม่ได้ไปยื่นอะไรเองแต่ผมก็บอกเลยว่ามันมีช่องว่างในฐานะที่เคยเข้าคุกออกคุกมาห้าครั้ง ประเด็นต่อมาก็คือว่า ในคำวินิจฉัยนั้นคุณทักษิณเนี่ยนะครับเสมือนเป็นตัวการ
อืม
ผู้สนับสนุน
อ่า
เพราะฉะนั้นปปชเนี่ยนะครับซึ่งตั้งข้อกล่าวหาสิบสองคนเดิมเนี่ยจะต้องขยายผลอีกนับสิบกว่าคน
ฮะ
นะครับไอ้ฉบับเต็มที่คนที่ไปฟังกันนั้นนะครับศาลไล่พฤติกรรมเป็นตอนๆที่เกี่ยวข้องกับบุคคลมากมายนะครับไม่ว่าจะหนึ่งห้าเจ็ดแปดหกหนึ่งสี่เก้านะครับอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ว่าเรื่องสถานะนะครับที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษเนี่ยถ้าขั้นถ้าขั้นตอนมันผิดนะครับหลัก The The King Can do no wrong อยู่แล้ว
อืม
นะครับผู้ที่รับผิดชอบผู้รับสนองบรมราชโองการแต่ว่าเนี่ยนะครับขั้นตอนเมื่อศาลวินิจฉัยมาแล้วว่าไม่ได้ติดคุกสักวัน
ครับ
โทษจำคุกหนึ่งปีกลับหนึ่งปีแสดงว่าไม่ได้ติดคุกสักวัน
ฮะ
นะครับเรื่องนี้ก็จะเป็นกระแสกระพือโหมต่อไปทีนี้เนี่ย นะครับคือคือคนข้างนอกโดยเฉพาะกลไกของพรรคเพื่อไทยเนี่ยที่พยายามจะปั้นคุณทักษิณ เช่นนะครับถ้าวีรบุรุษเหมือนคุณภูมิธรรมเนี่ยนะครับ
วีรบุรุษประชาธิปไตยอ่า
นะครับวีรบุรุษประชาธิปไตย ซึ่งคนที่เคยได้ก่อนหน้านี้ดรอาทิตย์อุไรรัตน์เพราะแก้วิกฤตชาติ
ฮะ
หลังจากเกิดเหตุการณ์พฤษภา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นั่นวีรบุรุษประชาธิปไตยและไม่มีใครที่จะ มีความเห็นเป็นอย่างอื่น
อืม
แต่กรณีคุณทักษิณเนี่ยนะครับหนีรอบแรกเนี่ยนะครับสิบห้าปีถ้าคนก็ไปนับบวกรอบอื่นด้วยก็สิบเจ็ดปีเนี่ย แล้วจนกระทั่งเนี่ยนะครับเข้ามาโดยระบุว่าเนี่ยนะครับเคารพในกระบวนการยุติธรรม ยอมรับว่ากระทำความผิดจริงสำนึกแห่งการกระทำนั้นแล้วแต่กลับเนี่ยนะครับทำกันอย่างเป็นกระบวนการ ไม่รับโทษจริงแม้แต่เพียงวันเดียวต้องกลับสู่สถานะเดิม วีรบุรุษผิดเป็นผิดถูกเป็นถูก เราเองเห็นเนี่ยนะครับนักต่อสู้ที่เขายกย่อง นะครับไม่ว่าคำว่าวีรบุรุษ ผู้นำจิตวิญญาณ ผู้นำจิตวิญญาณเราเห็นอย่างคนอย่างมหาตมะคานธี เราเห็นเนลสันแมนเดลา
อืม
นะครับติดคุกยี่สิบเจ็ดปีเป็นผู้นำจิตวิญญาณ แต่เราเนี่ยนะครับ เห็นคุณทักษิณหนีคดี นะครับแล้วต้องคดี
อืม
และพยายามอธิบายนี่เป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกที่ติดคุกคนก็หยิบยกจอมพลปพิบูลสงครามเป็นอาชญากรสงครามในสงครามโลกครั้งที่สองร้อยกว่าวัน แต่ว่าถ้านับว่าคดีทุจริตคนแรก
คนแรก
นะครับเพราะฉะนั้นในทางการเมืองนั้นเนี่ย เมื่อนี้นะครับ เมื่อพยายามที่จะสร้างสถานการณ์นี้ว่าการยอมติดคุกรอบนี้เนี่ย เป็นวีรบุรุษ
อ่า
นะครับเพื่อที่จะปั่นความนิยมผมไม่เห็นว่านี่นะครับว่าคนที่หนีคดีแล้วกลับมาในรับโทษได้รับพระราชทานอภัยลดโทษแล้วยังไม่ได้เป็นไปตามพระบรมราชโองการเราจะไปยกย่องคนลักษณะแบบนี้ไม่ได้แต่ขณะเดียวกันผมก็ไม่ประสงค์ที่จะซ้ำเติมนะครับแต่ว่า บ้านเมืองเรามันก็ต้องมีมาตรฐานเหมือนกันนะเราควรจะสร้างแบบอย่างนะครับต้องเอาคนที่ไม่มีพฤติการเหล่านี้และที่สำคัญในคดีทุจริตคอร์รัปชันตัวเองก็สารภาพสิ้นกับพระเจ้าแผ่นดินว่าทุจริตจริงจะเอาอะไรมากล่าวอ้างเป็นอย่างอื่น
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมถามเนี่ยมันหมายความว่า โดยสรุปชะตากรรมของพรรคเพื่อไทยที่ขนาดแม้แต่คุณชัชชาติยังปฏิเสธเห็นเห็นชัดๆเนี่ยคือเพราะพฤติกรรมคุณทักษิณนี่แหละ
และผมก็เชื่อว่านี่นะครับ คือขณะนี้แต่ละพรรคการเมืองเนี่ยก็เห็นปลายทางสี่เดือน นะครับหมายถึงว่าเร็วเลย
อืม
มาทานโทษหรือแม้กระทั่งสุดสุดสุดยังไงก็ไม่พ้นสี่เดือนต้องเลือกตั้งเนี่ย นักการเมืองเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าหลังจากรัฐบาลแถลงนโยบายกันไปแล้วเนี่ย นะครับจะมีการอพยพออกเพราะต้องการเตรียมตัว ในการหาเสียงเลือกตั้งเพราะตัวเองก็รู้ว่าเวลาหาเสียงเลือกตั้งหนึ่งกระแสมีไหม
อืม อืม
ซึ่งเดิมเนี่ยนะครับคนในสายพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะต้องพึ่งกระแสไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ
ที่เหลือก็จัดตั้งแกน
ครับ
นะครับแต่ว่าเมื่อกระแสมันไม่มี
อืม
นะครับแล้วทุกคนต่างก็แลเห็นแถบตะเข็บชายแดนเนี่ยมันลามเข้ามาเนี่ยนะครับว่าคุณจะเอาอะไรไปสู้กับเขานโยบายเนี่ยครับซึ่งเคยเป็นจุดแข็งแรงก็ไม่ได้สักข้อปรากฏการณ์ไทยกัมพูชาหรือแม้กระทั่งวันนี้เรื่องของคุณทักษิณนั้นผมไม่อยากจะปรามาสนะครับแต่บอกว่าครึ่งหนึ่งของครั้งที่แล้วยังยากเลย
อืม อ่าใครก็ไม่มารับเนี่ยเอาช้าๆผมให้ยาวไปเลยเพราะว่าคุณจตุพรก็พูดจะไล่ทีละประเด็น
โอเค ครับ ผม
ทวนคำถามแป๊บหนึ่ง
อย่างนี้ครับ
พรรคเพื่อไทยณขณะนี้ดูเหมือนจะตกต่ำขนาดคุณชัชชาติยังไม่เอาเลยเอาเชิญครับ
แล้วก็ ไปบอกว่าเพราะ นายกทักษิณผมว่าไม่ถูกต้องครับ
อ่าเชิญ
คือนายกทักษิณเนี่ยไม่ได้หนีคดีนะ ต้องยอมรับย้อนกลับไป วันที่ถูกยึดอำนาจนายกทักษิณออกไปจากประเทศไทยก่อน นายกทักษิณวันนั้นพอไปประชุม ทุกคนก็รู้ ว่าไปประชุมแก้ปัญหาให้ประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านออกไปแล้วก็มีการยึดอำนาจตามหลังทุกคนก็รู้ การยึดอำนาจเสร็จ ได้มาซึ่ง อำนาจแล้วก็ได้รัฐบาล แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคณะยึดอำนาจก็ได้ตั้งคตสขึ้นมา เอาคดีให้นายกทักษิณ แล้วเอาคนที่เกลียดนายกทักษิณเนี่ย เข้ามาทำคดีทั้งหมดทุกคนก็รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครจะเข้ามาล่ะ นายกทักษิณไปอยู่ต่างประเทศแล้วถูกตั้งข้อหาหลายข้อหา นายกทักษิณก็ไม่มา ท่านอยู่ต่างประเทศ แล้วหลังจากที่ยึดอำนาจไม่นานเนี่ยประชาชนทั้งประเทศ ก็เห็นพ้องต้องกันว่านายกทักษิณถูกยึดอำนาจและไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการตั้งคตสมา ทุกคนก็ออกมาร่วมต่อสู้ขอความเป็นธรรมให้นายกทักษิณรวมทั้งจตุพรด้วย และอีกหลายๆคนรวมทั้งผมด้วย เพราะฉะนั้นในวันนั้นเนี่ยหลังจากไม่นานศาลก็พิพากษาเรื่องคดี ที่เกิดขึ้นมา สามสี่ คดีสามเรื่องเรื่องปล่อยเงินกู้บ้าง เรื่องแปลงสัมปทานบ้างก็เป็นเรื่องที่ไม่ใช่ถือว่าเป็นการ คอร์รัปชันหรือว่า โดยตรงแต่ว่าเป็นเรื่องปล่อยเงินกู้เนี่ยเงินคืนได้หมดแล้วดอกเบี้ยก็ได้
หมายถึง หมายถึงสามคดีที่ที่ที่พูดกันอ่า
ที่ อ่า
ผมไล่ให้คุณผู้ชมฟังอันแรกปล่อยกู้
ครับ
Exim Bank
อ่า
ให้พม่า สี่พัน ล้านอันที่สองหวยบนดินอันที่สามแก้แก้สัมปทานเอื้อชินคอร์ปอ่าเชิญต่อ
แล้วแล้วแล้วก็เรื่องพวกนี้ทั้งหมดเนี่ย มันก็มีประโยชน์สำหรับประเทศด้วย ถ้านายนายกทักษิณปล่อยเงินกู้พม่าแล้วเอาเงินกลับมาเข้ากระเป๋าตัวเองอย่างเนี้ยก็ถือว่าโอเคคอร์รัปชันเชิงนโยบายแต่นี่ไม่ใช่ฮะ พอท่านโดนคดีปุ๊บศาลสั่งลงโทษมีการสอบสวนเริ่มต้นจากคตสมันไม่ได้เป็นเรื่องคดีปกติเพราะฉะนั้นต้องเห็นใจท่านนายกทักษิณแล้วคนถูกคดีแล้วแล้วความรู้สึก ที่ออกไปอยู่ต่างประเทศนั้นเนี่ย ท่านก็รู้ว่าท่านถูกยึดอำนาจและท่านไม่ได้ความยุติธรรมแล้วคนไทยเสื้อแดงออกกันมาเยอะๆอย่างนั้นน่ะ ทุกคนก็เห็นว่า นายกทักษิณเนี่ยถูกกระทำจึงออกมาเยอะขนาดนั้น แล้วหลังจากนั้นมาเนี่ย มีการเลือกตั้ง พรรคไทยรักพรรคเพื่อไทยก็ชนะการเลือกตั้งมาตลอด ใช่ไหมครับก็ที่คนเลือกตั้งเพราะคนยังศรัทธานายกทักษิณจริงไหม
คือมันจะมีการเลือกตั้งทั้งหมดสามครั้งหลังนั้นปีปีห้าห้าหนึ่งปีห้าศูนย์ปีห้าสี่แล้วก็มาปีหกสองอ่า
นี่นี่ อ่า ใช่ ครับ ครับ อ่าเพราะคนเห็นว่าพรรคไทยรักไทยพรรคเพื่อไทย พรรคพลังประชาชนเนี่ยไม่ได้รับความยุติธรรม จากการกระทำของคตสจากการยึดอำนาจ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็ไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็ชนะเลือกตั้งมาตลอด แต่ว่า หลังจากนั้นมาเนี่ย ท่านนายกทักษิณกลับกลับเข้ามา มีการพระราชทานอภัยโทษให้ท่านนายกทักษิณ หรือว่าจากแปดปีเนี่ยเหลือปีเดียว เหลือปีเดียวและนายกทักษิณก็เข้าในกระบวนการ ของเรือนจำของยุติธรรม ที่กรมราชทัณฑ์มีข้อบังคับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเถียงกันมานานแล้วผมก็ไม่อยากพูดถึงต่อแล้วว่าระเบียบเป็นยังไงยังไงแต่ท่านเห็นศาลท่านเห็นอย่างนั้นผมก็เคารพในการตัดสินใจของศาล แล้วเราจะเห็นนะครับว่าช่วงเมื่อ ก่อนที่ศาลจะอ่านคำพิพากษาเนี่ยสามวันสี่วันเนี่ย นายกทักษิณก็ขออนุญาตเดินทางไปต่างประเทศใช่ไหมครับ เมื่อก่อนตอนก่อนหน้านั้น
ไม่ได้ขอไม่ได้ขออ่า
ไม่ไม่ก่อนหน้านั้นท่านขอและท่านไม่ได้ไป
อ่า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 
เพื่อที่จะไปดูแลธุรกิจหรือไปตรวจสุขภาพ ท่านก็ไม่ได้ไปใช่ไหมครับแล้วจังหวะพอดีกับที่ เรื่องต่างๆก็เห็นอยู่แล้วว่าเป็นยังไงร่องรอยเรื่องรัฐบาล เรื่องนายกทักษิณก็ข้อหาหนึ่งหนึ่งสองก็ศาลยกเพราะฉะนั้น ท่านก็คิดว่าตอนนี้ท่านออกต่างประเทศดีกว่าไหม แล้วเรื่องที่จะเกิดขึ้นมาที่ศาลจะอ่านวันที่เก้าเนี่ย ท่านก็อาจจะไม่มั่นใจว่าท่านรอดหรือไม่รอดเพราะฉะนั้นเนี่ยมีภารกิจเรื่องธุรกิจ มีภารกิจเรื่องสุขภาพท่านไปก่อนดีไหมใช่ไหมเพราะโดยไม่ต้องขออนุญาต
อืม อ่าอ่าอ่า
นะครับเพราะฉะนั้น ท่านเดินทางไปอยู่สามวันสองวันเนี่ย ถ้านายกทักษิณคิดจะหนี จะกลับมาทำไมแต่ว่าเที่ยวนี้เนี่ยถ้านายกทักษิณหนีแล้วไม่กลับมา
แต่ทีนี้ครับ
ฟังคำพิพากษาศาลเนี่ยก็ถือว่าท่านนายกหนีคดี ใช่ไหมครับต้องให้ความเป็นธรรมเอาช่วงจังหวะนั้นท่านไม่ได้หนีท่านถูกยึดอำนาจ
อ่าอ่า ฮะ
แล้วพอจังหวะนี้เนี่ยท่านก็กลับมาและยังบอกว่าท่านนายกทักษิณหนีคดีอีกได้ยังไง
อ่ะผมให้คุณวรชัยชี้แจงครับแต่คำถามผมคือเอาสั้นๆนะเพราะเดี๋ยวผมจะได้ให้ทางนี้เขาโต้สุดท้าย
ครับ อ่า
พรรคเพื่อไทยตกต่ำจริงๆเพราะคุณทักษิณแม้แต่คุณชัชชาติยังไม่มาเลยสั้นๆเลยจริงไหม
ผมว่าไม่ไม่เกี่ยวกับนายกทักษิณ นายกทักษิณเนี่ย ท่านคนเดียวที่ ดูแลมวลชนขับเคลื่อนมวลชนไปพบปะออกงานออกทุกอย่างแต่ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันใหญ่แล้วก็รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยที่ผ่านมาเนี่ยเป็นรัฐบาลร่วม การแก้ปัญหาด้วยนโยบายของพรรคร่วมเนี่ยอย่างเช่นจะแก้รัฐธรรมนูญก็ไม่ได้ใช่ไหมครับทำนโยบายเช่นเรื่องคอมเพล็กซ์นี่ก็ทำไม่ได้ มันเป็นปัญหาของรัฐบาลที่แก้ปัญหาหลายอย่างที่ยังไม่สำเร็จ และระยะเวลาสั้นๆและปัญหาหนี้เสียของประเทศไทยนี่มันมากเกินไปติดกับดักหนี้
อืม อ่า
เศรษฐกิจของประเทศไทยมันตกต่ำมาตั้งกี่ปีแล้วเก้าปี ความเชื่อมั่นของประเทศไทยในวันนี้เนี่ยมันตกต่ำสุดๆรายได้ประชาชาติ
ไม่คุณชัชชาติยังไม่มาเลยนะ
อ่า ชัชชาติ นายก ท่านชัชชาติเนี่ยท่านเป็นผู้ว่าอยู่บริหารกทมกำลังบริหารกทมอยู่ แล้วในท่านท่านในผู้ว่าชัชชาติเนี่ยท่านทำงานอยู่กำลัง เป็นกลางไม่ได้อยู่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเพราะเราต้องยอมรับว่ากทมเนี่ยมันมีหลายฝ่าย
อ่าเดี๋ยวผมต้องให้คุณจตุพรเอาว่าเพราะเพื่อไทยตกต่ำไหมเลยไม่มา
หลายพรรค เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า ถ้า ถ้าถ้าอยู่ อย่างนี้ได้มาเพราะอิสระแล้วก็ถ้าอยู่ๆเข้าพรรคเพื่อไทยเพื่อไทยเราก็รู้มีทั้งมิตรและศัตรูจะให้โดนด่าทำไม
อ่า อ่ะสองนาทีกระชับได้ผมให้คืนเพราะทางนี้ก็ยาวมา
คือ เวลาที่คุณวรชัยเล่าเห็นไหม
เออ
เขาเรียกว่าเป็นแท็กติกก็คือความจริงบางส่วน แบบแบบยาขอบอะ
เก๋าเดี๋ยวนี้เก๋า
เอามาจากพงศาวดารแปดบรรทัดนะครับจากจำนวนความหนาขนาดนี้หลายเล่ม
เออ เออฮะ
คือเนี่ยนะครับคือคุณทักษิณเนี่ยถูกยึดอำนาจสิบเก้ากันยาปีสี่เก้า เป็นข้อเท็จจริงที่อยู่นิวยอร์กสหรัฐ แต่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเมื่อมีการเลือกตั้งแล้วพรรค
พลังประชาชน
พลังประชาชนคุณสมัครเป็นนายกเนี่ย คุณทักษิณก็เดินทางกลับมาอย่างประเทศไทยนะ
ปีห้าหนึ่ง
ก้มกราบ แผ่นปูนไม่ใช่แผ่นดินอะ ทีนี้ หลังจากนั้นเมื่อคดีที่ที่ดินรัชดาเนี่ย นะครับงวดเข้ามา ก็จำเป็นจะต้องตัดสินใจว่า
จะไปหรืออยู่
จะจะไปหรืออยู่ ผมที่ผมเล่าให้ฟังเสมอว่าผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่คุณทักษิณเรียกมาสอบถาม ผมแทบจะเป็นเสียงเดียวกันเสียด้วยซ้ำว่าผมว่าคุณทักษิณอยู่เถิดอย่าได้หลบหนีนะครับ คุกนั้นเนี่ยนะครับพอสอนนั้นกระแสคุณทักษิณแรงเนี่ยติดคุกคุกก็จะแตก นะครับให้เป็นแบบอย่างของนักประชาธิปไตย นะครับที่ไม่ยอมหลบหนีนะครับแต่ว่าเสียงส่วนใหญ่ บอกว่าติดคุกวันเดียวก็ถูกฆ่าตายแล้ว ถ้าความจริงเชื่อผมวันนั้นไอ้นี่ติดคุกสองวันไม่เห็นใครไปฆ่าเห็นไหม ทีนี้เนี่ยครับคุณทักษิณเลือกนะครับขออนุญาตศาลไปดูกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาว แล้วก็แข่งขันยาวนานกว่าสิบห้าปีแล้วก็จึงเดินทางกลับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่าได้กล่าวอ้างนะครับเรื่องการเป็นนักต่อสู้แม้กระทั่งคราวนี้ก็เหมือนกัน การออกไปเนี่ยนะครับที่รอบที่ไป ดูไบเนี่ยตอนแรกข่าวว่าจะไปหัวหินบ้างไปสิงคโปร์สนามบินปิด ถ้านี่นะครับทั้งที่ไม่มีข้อห้ามแล้วเนี่ย สนามบินปิดแล้วจะบินทำไมรุ่งเช้าก็บินต่อ
คุณน่ะสดสดอยู่ช่องช่องหนึ่งตอนนั้นเลยตอนนั้นน่ะคุณน่ะ
นะ ใช่และและที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ถ้าเราจะไปพบแพทย์เนี่ยนะครับไม่ว่าแพทย์กระดูกแพทย์ปอดหรือจะไปพบเพื่อน
อืม
ต้องพกไอ้พ่อครัวไปด้วยไหม
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามนั้น คือคนไทยเขามีสิทธิ์สงสัยครับคนที่เคยมีประวัติ
ครับ
ในการหลบหนีคดีนะครับทีนี้เนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม ถ้าพรรคเพื่อไทยยังไม่ยอมรับความจริง ว่านโยบายที่เคยเป็นจุดแข็งแรงมากที่สุด คิดใหญ่ทำเป็นใครก็พูดได้แต่ว่า <laughs> นะครับไอ้ที่ที่พูดและทำได้จริงมีแต่พรรคเพื่อไทยเท่านั้น
อืมอืมอืม
และปรากฏว่าทำไม่ได้เต็มแม้แต่เพียงข้อเดียว
ฮะ ฮะ
และจนกระทั่งมาตายเรื่องคลิป
ฮะ
นะครับและจนกระทั่งบัดนี้ ถ้ายังไม่เข้าใจ ว่าประชาชนเขาคิดอะไร วัดกันในสนามการเลือกตั้งครั้งหน้าผมก็ไม่มีสิทธิ์ลงเลือกตั้งแต่ผมจะบอกว่า ต่ำกว่าเจ็ดสิบต่ำกว่าครึ่งของครั้งที่แล้ว
อ่ะเอาคุณวรชัยเตรียมตัวไว้ก่อนนะเดี๋ยวขออนุญาตพักไปอยู่ดีกินดีโปรโมชั่นพิเศษไม่แต่กลับมาทางนี้บอกก็นโยบายทำไม่ได้แต่มันมีข้อหนึ่งต้องสะท้อนไปถึงพรรคเพื่อไทยคือเมื่อวานนี้ มีการประชุม จี บี ซี ไทยกับกัมพูชาที่เกาะกงปรากฏว่ากัมพูชายอมทุกอย่างเลยแค่เปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยนนายกเท่านั้นนี่คือสิ่งที่จะต้องแทงใจพรรคเพื่อไทยไหมเดี๋ยวกลับมานะครับพักกันอยู่ดีกินดีครับ